เก้า ประโยชน์ของน้ำขิง สุดแจ่มจริง ดื่มทุกวันยิ่งดีต่อสุขภาพ สวัสดีครับ น้ำขิงนั้นมีประโยชน์ในการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก ตั้งแต่สมัยโบราณครับ ซึ่งถ้าหากคุณดื่มเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ในการช่วยดูแลสุขภาพอย่างมากมาย โดยเฉพาะประโยชน์ เก้า อย่างดังต่อไปนี้ คุณจะได้รับเต็มที่อย่างแน่นอนครับ หนึ่งครับ มีประโยชน์มากในการช่วยย่อยอาหาร แก้ปัญหาท้องผูก ท้องอืด ท้องเฟ้อ แน่นท้อง สองครับ เป็นมิตรกับลำไส้ ช่วยขับอุจจาระตกค้างได้อย่างยอดเยี่ยม สามครับ ช่วยแก้ปัญหาท้องเสีย หรือช่วยฆ่าเชื้อโรคและกำจัดแบคทีเรียได้อีกด้วยเมื่อดื่มเป็นประจำ ห้าครับ ช่วยบรรเทาและแก้ไขปัญหาอาการแผลในช่องปากได้ โดยเฉพาะร้อนใน อันนี้ช่วยได้อย่างยอดเยี่ยม หก ช่วยบรรเทาและป้องกันปัญหาอาการข้ออักเสบ และช่วยบรรเทาอาการปวดได้เมื่อดื่มเป็นประจำ เจ็ด มีส่วนช่วยบรรเทาอาการปวดฟันได้นะครับ แปด อันนี้เหมาะกับคุณสุภาพสตรีมาก เพราะว่าสามารถช่วยแก้ปัญหาอาการปวดประจำเดือน เก้า มีฤทธิ์เป็นสมุนไพรช่วยต่อต้านมะเร็ง มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสุขภาพมะเร็งได้ด้วยครับ ฝากกดติดตามผลงานชิ้นต่อไปด้วยนะ ขอบคุณครับ